ยักษ์ไหมคะ นมนางยักษ์ค่ะ อร่อยหอมหวานใบเตยหอมๆเลยค่ะ เอานมนางยักษ์ใช่ไหมเอานมนางยักษ์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
สักครู่นะคะ เอาสองถ้วยใช่ไหมคะ
ครับ
เราใส่ใบเตยไปให้ด้วยนะคะ สูตรใหม่ ได้แล้วนะคะหนึ่งถ้วย เอาถ้วยที่สอง นมนางเงือกใช่ไหมคะ ให้เยอะๆเลยค่ะ นมนาง เดี๋ยวเราแป๊บนึงนะคะ ยังไม่เสร็จค่ะ เดี๋ยวเราใส่ใบเตยให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะใบเตย เสร็จเรียบร้อยค่ะ อยากให้ทำอะไรอีกคอมเมนต์มาค่ะ กินให้ดูหน่อย อ้ำ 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 อ้ำ
ใครน่าพูด จอจะเปียกแล้ว
พอแล้ว บ๊ายบายค่ะ